มาดูยาหมอบอก ยาหมอบอก
อันดับสิบอันตรายที่สุดครับคือ ยาตีกัน
เจ้ายาเนี่ยใช้หลายอันแล้วมันตีกัน
ตีกันเอง
ใช่ครับ
อืมกินยาหลายชนิดพร้อมกันหรือไปกินยากับอาหารหรือเครื่องดื่มบางอย่างที่ห้ามพร้อมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวอย่างที่
ค่ะ
ทางรายการได้ช่วยหามาให้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มันมีตั้งแต่ เล็กๆน้อยๆคือกินแล้วไม่ได้ผลนะครับกินแล้วอาจจะเกิดผลข้างเคียงมากขึ้น
อ่า ค่ะ
หรือจนที่คุณบ๊วยบอกแล้วกินแล้วตายเลยก็มี
โอ
อืม
นะครับ
้อืม
โอเคเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ
เริ่มจาก อันนี้คือ
อันนี้คือนม
นม
นะครับ
มิลค์นี่แหละนม
ส่วนอันนี้ก็ยาลดกรด
อ่า
เคยกินด้วยกันไหมครับ
เออมันก็
อ่ะฉลากยาเขาจะบอกว่าห้ามกินด้วยกัน
จริงๆนะมันคือมันก็คือพูดจริงนะมันก็คือมิลมันคืออารามิลมันนมเหมือนกันนี่ก็นมทำไมกินด้วยกันไม่ได้ครับ
อ่า
ก็อารามิลมันเป็นยาลดกรดเคลือบกระเพาะอยู่แล้วไอตัวนมเนี่ย
ค่ะ
จริงๆหลายคนก็เคลือบกระเพาะเหมือนกันแล้วอีกอย่างมันนมมันจะมีแคลเซียมเยอะ
ก็เคลือบกระเพาะ
ค่ะ
ครับแคลเซียมมันอาจจะไปขัดขวางการออกฤทธิ์ของยานี้ก็ได้หรือจะไปช่วยเพิ่มสารบางอย่างที่ทำให้ยาลดกรดเนี่ยมันดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเรามากขึ้นคือยาลดกรดประเภทอะไรไอพวกอารามิลพวกนี้นะครับคือกินแล้วไม่ดูดซึมนะกินแล้วมันอยู่ในกระเพาะเพื่อไม่ให้
ค่ะ
เคลือบ
เพื่อเคลือบเพื่อไม่ให้กรดมันกัดกระเพาะเรา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกินสองตัวปุ๊บเนี่ยนะครับกลายเป็นว่ามีธาตุหรืออะไรที่มันอยู่ในยาดูดซึมเข้าไปสู่ร่างกายก็กลายกลายเป็นพิษหรืออันตรายขึ้นมาได้นะครับ
ที่ไม่ควรจะดูดซึม
คือ ดูดซึมเสร็จมันก็ไปค้างอยู่ที่
ไม่ควร
ค่ะ
ในอวัยวะหรือว่าในร่างกายของเราอีก
นะครับ
อืม
แต่ที่สำคัญตัวนี้ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่จะกินแล้วไม่ได้ผลมากกว่า
อืม
นะครับไปขัดขวางการออกฤทธิ์กัน
การออกฤทธิ์
อ่า
ใช่
ผ่านไป ต่อไปครับนี่คือเก๊กฮวยเหรอครับ
ค่ะ นี่ตัวอย่างแบบอันตรายน้อย
เก๊กฮวยมีฟองด้วยครับ
<laughs> นี่คือเบียร์หรือว่าแอลกอฮอล์
พาราเซตามอลกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่ปัญหาที่สองตัวนี้จะเจอกันคือกินเหล้า
ค่ะ
แล้วปวดหัว
อืมดื่มมาหนัก
กินดื่มทั้งคืนเลยตื่นเช้ามาปวดหัว ทำไงครับกินพาราต่อ
กินพาราครับ
ๆแก้ปวดหัว
ใช่ อันเนี้ยมีโอกาสที่จะทำให้ตับพังมากขึ้น
ค่ะ
เร็วขึ้นตายง่ายขึ้น
เฮ้ยจริงเหรอไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
นะครับ
อืม
พูดเหมือนทำบ่อยนะครับ
ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องจริงปกติถ้าเกิดเราปวดหัวเราก็กิน
คือโอเคพารามีพิษต่อตับ
พาราก็มีพิษต่อตับ
พาราสิ
อันนี้โอเคแอลกอฮอล์ทำร้ายตับ
แอลกอฮอล์ทำร้ายตับอยู่
ตับ
รู้อยู่แล้วแต่มันเป็นเพราะว่าคนทำร้ายตับมาเจอกันหรือมันมันมีอะไรไปเสริมกันด้วยอะคะ
แล้ว มันทำร้ายตับทั้งคู่หนึ่งแล้วอีกอย่างเนี่ยการกินพาราไอ้กินเหล้าแบบเรื้อรังเนี่ยมันจะทำให้ร่างกาย ขับพิษจากพาราเซตามอลได้ลดลงด้วย
อ๋อ โอเคศักยภาพ
อ๋
นะครับ
ลดลง
อ
ใช่ครับคราวนี้คือกินพาราปกติคนกินเหมือนคนทั่วไปไม่เป็นพิษแต่ก็คนกินเหล้าเรื้อรังมาแล้วมากินพาราเนี่ยอาจจะเกิดพิษขึ้นมาได้เร็วกว่าคน
เพราะว่าร่างกายไม่สามารถขับสารขับพิษที่มาจากพาราเซตามอลได้
พาราได้
อันต่อไป
อันดับต่อไปครับกาแฟกับ
แคลเซียมครับ
อืม
ทำไมครับ
อันนี้ยากนะ
คือ
ถ้าเราบำรุงทุกวัน แล้วเราก็ดื่มกาแฟทุกวัน ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ คือจริงๆเรากินแคลเซียมเนี่ยเพื่อเสริมกระดูกใช่
ค่ะ
อืม
ไหมครับแคลเซียมก็จะไปทำให้มวลกระดูกเราไม่เสียไป
หนาแน่นขึ้น
ค่ะ
อ่ะมากขึ้นแต่ไอ้กาแฟเนี่ยนะครับกินนานๆมันจะทำให้แคลเซียมขับออกทางปัสสาวะของเราได้มากขึ้น
ค่ะ
เพราะงั้นแคลเซียมที่เรากินเข้าไปก็โดนกาแฟเนี่ย
ขับออกไป
ขับออกมาหมด
อย่างนี้คือแค่ไม่ได้ผลเสียตังค์ฟรี
ก็ กินแคลเซียมเล่นๆนี่ก็กาแฟ
ต่อไปครับ
กาแฟใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับ
กาแฟกับ
กาแฟกับ
ยาขยายหลอดลม
อ่า
ยาขยายหลอดลมเนี่ยจะเจอตอนที่สมมุติเราเป็นหวัดแล้วหายใจไม่ค่อยออกนะครับรู้สึกว่ามันคอตีบหายใจแล้วมันเสียงฟีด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 หมออาจจะให้ยาขยายหลอดลมมา
อืม
ค่ะ
เพื่อทำให้เราหายใจได้โล่งขึ้นนะครับหรือเป็นหอบหืด
ค่ะ
เป็นรุนแรงมากๆนะครับก็อาจจะต้องได้ยาขยายหลอดลมเหมือนกันนะครับยาขยายหลอดลมเนี่ยผลข้างเคียงของมันคือทำให้หัวใจเต้นเร็ว
อืม
อืม
นะครับ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อืม
แล้วกาแฟเนี่ยนะครับ
หัวใจเต้นเร็วอีก
ปกติกินแล้วก็หัวใจเต้นเร็ว
อืม
นะครับเพราะงั้นการกินสองอย่างคู่กันเนี่ยอาจจะทำให้หัวใจเต้นเร็วมากๆจนผิดจังหวะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อยาขยายหลอดลมกับกาแฟนี่
แล้วยิ่งสมมุติถ้าเกิดคน
ถึง
อืม
เป็นโรคหัวใจโรคอะไรมาอยู่ก่อนแล้วดันมาใช้ยาขยายหลอดลมมากินกาแฟอีกอันนี้มีโอกาสนะครับยิ่งไปเข้าไปใหญ่
ค่ะ
เช็คเลยว่าเราทำความดีมาเท่าไหร่
ว้าย ส่งผลหรือยัง
ต่อไปเลยครับอันนี้คือ
อันนี้นมนะครับ
นมใช่ไหมคะ
นมกับ
กับ ยาปฏิชีวนะ
ยา
ยาแก้อักเสบใช่ไหมคะ
ปฏิชีวนะ นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างตัวอย่างที่ยกมันเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้นะครับแต่เป็นตัวอื่นๆยาปฏิชีวนะหลายๆตัวห้ามกินพร้อมนม
อ่าไม่ใช่ตัวนี้ อ่า หลายๆตัว เพราะฉะนั้นบางทีถ้าทั่วๆไปเราไม่รู้ว่าตัวไหนกินได้ตัวไหนกินไม่ได้ เอาเป็นว่านมกับยาแก้อักเสบเราอยากกินพร้อมกัน
น้ำเปล่าดีที่สุดเวลากินยาคือไอยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันจะถูกแคลเซียมที่อยู่ในนมเนี่ยเกาะไว้
เกาะขาเกาะแขน
ใช่แล้วมันก็ไม่ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดสมมติเราเจ็บคอใช่ไหมครับปกติเรากินยาเนี่ยยาต้องอยู่ในกระเพาะเข้าสู่กระแสเลือดแล้วไปอยู่ที่คอเพื่อฆ่าเชื้อคราวนี้ถ้าเกิดยามันค้างอยู่ในกระเพาะเราอย่างเงี้ย
ก็ไม่รักษา
สุดท้าย นะครับผลรักษาก็ไม่ได้ผลเพราะว่ายามันไม่ไปถึงคอเรา
ยามันถูกจับแล้วปริมาณยาน้อยลงด้วยก็กินฟรีเหมือนกันอันนี้
ใช่ครับ ก็กินฟรีฟรีหลายอย่างนะครับเนี่ย
ตับทำงานฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต่อไปครับ
น้ำผลไม้ใช่ไหมครับกับยาลดกรดกรณีหนึ่งที่จะเจอกันบ่อยๆคือน้ำผลไม้มีรสเปรี้ยว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ มีกรด
นะครับมีกรด
อืม
คนที่เป็นโรคกระเพาะคือกรดหลั่งเกินอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับถ้าไปกินด้วยกันปรากฏว่ายาก็ไปต้านฤทธิ์น้ำผลไม้แต่ไม่ต้านกรดที่มันหลั่งเกินอยู่ในร่างกายเรา
ค่ะ
อืม
ก็กินยาฟรีอีกแล้ว
อ๋อ แล้วก็ไม่รักษาโรคด้วย
ก็ ไม่รักษาโรคด้วย
จะหลอกจะจริงก็ไม่ชัวร์จะใช้ก็กลัวไม่แน่ใจ อยากหายสงสัยก็ตรงไปดูยาหมอบอก ดูยาหมอบอก